ครับแล้วก็เดินขึ้นรถไป ไปถึงที่สภ.เวียงแก่นนะฮะนายสมปอลงมาจากรถ ดูบรรยากาศตอนที่เขาลงมาหน่อย
เย็นตาโฟ
คุณดูหน้าเขานะ
ร้านมนทิลา
แมส
กลัวเจ๊หิวทำเย็นตาโฟมาให้กิน
เหลือแค่ข้างเดียวนะที่เกี่ยวหูเอาไว้
ขอบใจมาก
นักข่าวสังเกตบอกเหมือนมีบางจังหวะคล้ายๆเหมือนแสยะยิ้มด้วยอ่ะ
ไปเย็นไม่มีเวลากิน
คุณผู้ชมช่วยดูนะฮะหน้าจอเนี่ยอ่ะ
ทำใส่ถุงมาให้
ก้มหน้านิ่งๆเดินมานักข่าวบอกว่าเออเหมือนมีบางจังหวะคล้ายๆเหมือนจะอมยิ้มด้วยหรือเปล่า ไกด์ธนกรนักข่าวของเราถามคำถามนายสมปอเปลี่ยนสีหน้าเป็นนิ่งเฉยจากตอนแรกดูเหมือนว่าจะอมยิ้มยิ้มยิ้มใส่แยะยิ้มเนี่ยนะฮะไม่ตอบคำถามใดๆรีบเดินเข้าไปห้องควบคุมผู้ต้องหาญาติผู้ตายหลายคนบอกว่าหลังจับนายสมปอได้ก็เบาใจขึ้นอุ่นใจขึ้น
เตี๋ยวร้านคุณแม่หนองปือ จ้าห่วงกลัวเจ๊จะหิว เจ๊หิวมาทั้งวันแล้วเจ๊ทำเครื่องซักผ้าทั้งวันเลยวันนี้
เพราะอะไรคือก่อนหน้านี้หลายคนไม่กล้าอยู่บ้านหลังเดิมของตัวเองนะฮะเก็บ
ไม่ได้กินข้าว
ค่ะ
ข้าวเก็บของย้ายไปอยู่ที่หมู่บ้านอื่น
คือแทบจะเป็นหมู่บ้านร้างเลยอ่ะ
เพราะกลัวฮะ
อืม
กลัวเขาจะตามมาฆ่าคนอื่นอีกเนื่องจากอะไร
อร่อยมาก
มันมีปมตรงที่ว่านายสมปอเคยขู่เอาไว้ตอนที่เมียเขายังไม่ตายเขาเคยทะเลาะแล้วก็ห่างกับเมียใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตอนที่เขาทะเลาะและทำร้ายเมียคนไปห้ามเขาบอกใครมาห้ามเรื่องผัวเมียระวังนะเดี๋ยวจะไม่ตายดีนะ
ขอบใจ
ขู่เอาไว้หมดเลยผู้ใหญ่บ้านยังโดนอ่ะ
ให้กินทุกวันเลย
หรือใครก็ตามที่มายุแยงตะแคงรั่วว่าให้เมียเลิกกับผัวมาพรากเมียไปจากผัวระวังนะจะตายนะคือขู่เอาไว้คนก็กลัวสิครับแล้วมีตายไปแล้วสองศพอ่ะชาวบ้านก็ไม่กล้าอยู่บ้านของตัวเองแต่พอจับได้แล้วเขาบอกว่าก็ดีใจนะที่จับคนก่อเหตุได้แต่ลึกๆยังรู้สึกไม่ปลอดภัยเพราะนายสมปอเคยบอกจะตามเก็บคนในครอบครัว
ตังก็ไม่เอา ได้เยอะ มาก
รวมถึงผู้ใหญ่บ้านที่เป็นเครือญาติด้วยตอนนี้ก็ยังไม่พอใจที่สมปอบอกว่าไม่ได้ฆ่านายชาญชัย เพราะว่าหลายคนเขามองว่านายสมปอน่าจะทำแต่นายสมปอยืนกรานว่าไม่ได้ทำส่วนเรื่องอาวุธปืนที่นายสมปออ้างว่าไม่มี
ฟ้าทำให้
ญาติคนตายบอกมี
ให้เยอะแยะเลย
ตำรวจช่วยตรวจสอบเรื่องนี้ให้กระจ่างด้วยครับ
เพราะเขายังไม่ยอมรับไงคะว่าเขาฆ่า
แต่คือเราเราเรามั่นใจว่าคือเป็นตัวเขาอะนะ
ใช่ มาฆ่าเมียมา เสร็จแล้วมาบอกว่า เมียมาจะฆ่ามันกูฉันจะที่มันให้
คือหลังจากที่จับได้นี่คือมีความรู้สึกยังไงบ้างอะตอนเนี้ย
ข้าว
ก็ยังไม่สบายใจอยู่ดีเพราะกลัวว่าเกิดเขามาตามเก็บคนในครอบครัวหรือว่าเครือญาติอะไรต่างๆแล้วก็อยากให้ตำรวจตรวจสอบให้ชัวร์ด้วย ว่าเรื่องปืนเนี่ยตกลงมันยังไงกันแน่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีครับเดินทางไปจุดที่ตำรวจจับกุมตัวนายสมปอเมื่อคืนถามเจ้าของบ้านหน่อยว่าก่อนหน้านั้นมันเกิดอะไรขึ้นครับพี่เขาบอกว่าประมาณสองทุ่มมาอยู่ในบ้านพร้อมกับ ญาติพี่น้องนะครับ หลังจากนั้นคุณผู้ชมนะมินครับจู่ๆนายสมปอ มาเคาะประตูเรียกครับมาเคาะประตูเรียกขอข้าวกินหน่อยตอนนั้นไม่มีใครกล้าออกมานะฮะมืดค่ำเหลือ ด้วยไงแล้วยังมีข่าวว่ายังจับนายสมปอไม่ได้เขาก็ปิดบ้านเงียบกันหมดนะฮะตั้งแต่หัวค่ำอ่ะ ต่อมาครับพี่ชายตัดสินใจเปิดประตูนายสมปออุ้ยมายืนขอข้าวอยู่หน้าบ้านแต่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรนะบอกแค่ว่าขอกินข้าวหน่อยเสร็จปั๊บ ลักษณะเท่าที่สังเกตด้วยสายตาคือดูมอมแมมอ่ะมีแผลที่เท้าด้วยแล้วก็มีบุหรี่ติดตัวมาหน่อยนึงอ้างว่านี่เพิ่งซ่อมมอเตอร์ไซค์เสร็จเนี่ยมาเดินมาขอข้าวกินหิวข้าวครอบครัวก็เลยให้ข้าวและผัดผักใส่หมูให้นายสมปอกินนะฮะ มีข้าวแล้วมีกับให้กินนะเจ้าตัวซัดไปสองจานเลยฮะคงจะหิวโซมามากอ่ะ
อืม
จากนั้นขอผ้าห่มเขาบอกขอผ้าห่มหน่อยได้ไหมขอหมอนหน่อยได้ไหมเดี๋ยวจะไปนอนตรงจุดนั้นน่ะมันมีเพิงพักอยู่ริมถนนแล้วก็เดี๋ยวขอเข้าไปล้างขาหน่อยได้เปล่าคือขาเขาเดินมาเลอะเทอะไปหมดเลยอ่ะดิ
ลงจากเขามาเนาะ
แผลเต็มเท้าเลยอ่ะนายสมปอออกมาครับตำรวจมารออยู่แล้วครับเจอหน้ากันปั๊บก็เข้าจับกุมเลยไม่ได้มีท่าทีจะหลบหนีแต่อย่างใด นี่คือเล่าเปิดใจตอนที่นาทีบุกจับกุม เจ้าตัวดูสภาพเสื้อผงเสื้อผ้าแข้งขาเนี่ยยังเปื้อนดินเปื้อนโคลนอยู่เลย ส่วนบรรยากาศที่หมู่บ้านร่มฟ้าผาหม่นจุดเกิดเหตุวันนี้ชาวบ้านเดินทางกลับเข้ามาอยู่บ้านหลังเดิมของตัวเองแล้วนะครับเริ่มกลับมาใช้ชีวิตแบบเดิมก่อนที่นายสมปอจะหลบหนีไปละชาวบ้านก็สบายใจขึ้นก่อนหน้านี้งานการไม่ได้ทำไรนาก็ไม่ได้ไปฮะกลัวในทางคดีครับ ตำรวจบอกว่านายสมปอยอมรับว่าฆ่าเมียจริงก็คือเอาค้อนทุบคืนวันที่ห้านอนกับศพหนึ่งคืนวันที่หกก็หลบหนีและปฏิเสธว่าไม่ได้ฆ่าน้องชายของเมียตำรวจจะสืบสวนสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆให้รัดกุมรอบคอบเพื่อความเป็นธรรมของทุกฝ่ายและจะสร้างความกระจ่างชัดให้ในทุกประเด็นคำถามของสังคมทันทีที่มีความคืบหน้ามีคำชี้แจงเพิ่มเติมจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ
ไปอยู่ยังไงไปกินยังไงอ่ะ
ปัญหาเพื่อนบ้านมาอีกแล้วนะคะ จริงๆก็พยายามใช้กลไกวิธีการเจรจาแล้ว แต่สุดท้ายมันจบด้วยกำลังแล้วมีคนตายนะคะ เหตุการณ์นี้มันเป็นประเด็นเรื่องของการเหมือนกับรุกล้ำพื้นที่อ่ะที่มันเคลียร์กันไม่ลงตัวทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยช่วงบ่ายศูนย์ดำรงธรรมลงมาไกล่เกลี่ยแล้วนะ แต่ตอนค่ำไปยิงกันตายค่ะ
การมาเด้ให้น้องบอกว่าเราให้รถฟอร์ดเอเวอเรสต์สีดำขับมา พาน้องไปโรงพยาบาลก่อนพาน้องไปโรงพยาบาลก่อน พาไปโรงพยาบาลก่อน น้องมั่นใจใช่ไหมว่าเป็นมาเด้ แล้วมันขับรถอะไรมา ฟอร์ดสีดำเอ เอเวอเรสต์ใช่ไหม
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านตัดผมแห่งหนึ่งในอำเภอพระแสงนะคะตำบลอิปันจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ำเมื่อวานนี้ค่ะ คนเจ็บชื่ออีคิวเป็นเจ้าของร้านตัดผมอายุ ยี่สิบ ปี แต่คนตายชื่อแบงค์ค่ะอายุ สิบเก้า เป็นญาติกันเป็นเพื่อนสนิทกันนะคะกระสุนเจาะเข้าหน้าอกเสียชีวิตเลยค่ะ คนก่อเหตุชื่อในติ่งนะคะเป็นเพื่อนบ้านกับแบงค์ผู้ตายค่ะ เรื่องเป็นแบบนี้ อีคิวเจ้าของร้านตัดผมกับแบงค์ที่เป็นญาติกันเนี่ยก็นั่งเล่นกันอยู่ที่ร้านตัดผมอยู่ๆในติ่งซึ่งเป็นคนก่อเหตุขับรถผ่านมาจอดลงมาถึงเสร็จปุ๊บตะโกนเรียกแบงค์ พอแบงค์หันมาก็ยิงเลยทันทีทั้งคู่ก็วิ่งหนีตายเข้าบ้านญาติกันไปคนละหลังนะคะส่วนในติ่งคนก่อเหตุก็ขับรถหนีไปค่ะ ในติ่งคนนี้เนี่ยเป็นเจ้าของร้านอาหารแห่งหนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนบ้านของแบงค์ผู้ตายและผิดใจสะสมกันมานานแล้วด้วยข้อพิพาทก็มีตั้งแต่ปัญหาเรื่องที่ดินปัญหาต่างๆการสร้างโรงจอดรถเรื่องน้ำเสียหลายเรื่องอะค่ะและอย่างที่บอกว่าก็พยายามใช้กลไกการเจรจาแล้วคือวันเกิดเหตุนะ
เขาก็ยิงเลย แล้วพี่คิวก็เหมือนจะช่วยน้อง ก็โดนไปแล้วก็พี่คิวก็วิ่งไปบ้านของ ข้างๆกัน จ้าแล้วก็พี่แบงก์ก็น้องแบงก์ก็วิ่งเข้าไปบ้านอา แล้วมันก็ตามเข้าไปยิงข้างในแล้วแบงก์ไปหลังบ้านมันไปถึงประตูครัวเขาหมายมันเปิดประตูออกไม่ได้ก็น่าจะซ้ำตรงนั้นเลย แม่ก็ไม่อยากพูดอะไรเพราะแม่ก็เสียลูกชายไปคนนึงแม่ทำ
ในทางคดีตำรวจขออนุมัติหมายศาลเป็นหมายจับ
เรียบร้อย อ๋ออิ่ม
ศาลจังหวัดเวียงสะ จับในติ่งหรือว่าณัฐพลนะคะข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาข้อหาเกี่ยวกับพรบอาวุธปืนค่ะเบื้องต้นเห็นว่าติ่งไปมอบตัวแล้วที่สภ.ยะรังจังหวัดปัตตานีหลังจากพยายามหลบหนีหนีจากสุราษฎร์ไปปัตตานีนะ ส่วนต้องตาเองก็โดนแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าเหมือนกันแต่นี่เมื่อแบงค์เสียชีวิตแล้วคิดว่าติ่งน่าจะต้องโดนข้อหาเพิ่มเป็น ฆ่าคนตายโดยเจตนานะคะไม่ใช่แค่คือพยายามฆ่าเนี่ยอาจจะโดนในข้อหาที่ว่าไปยิงอีคิวแต่กรณีของแบงค์เนี่ยน่าจะต้องเป็นฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาส่วนต้องตาก็โดนร่วมกันฆ่านะคะ
มินและคุณผู้ชมครับวันนี้วันที่สิบลุงใส่ทองที่นิ้วแปดนิ้ว
อืม
คออีกแล้วก็พกเงินเยอะแล้วก็มีการให้คนมาหยิบยืมเงินมีคนเข้าออกบ้านก็เยอะ ลุงประทีปพบเป็นศพถูกแทงเข้าที่คอนอนฟุบหน้าอยู่ที่โซฟา
ค่ะ